สวัสดีครับ พบกับช่างแหวง กันเช่นเคยครับ เมื่อวานนี้ไปธุระมานะครับ ไม่ได้ทำวันนี้ถึงได้ทำวิดีโอ2ให้ดูนะครับผม หลังจากปะช่องฟิตเสร็จแล้วนะครับ ก็ ลูกค้าบอกว่าทำสีให้ด้วยนะครับ ผมก็เลยทำสีให้ด้วยแล้ว เดี๋ยวแต่เติมน้ำยานะครับ ส่วนยี่ห้อก็ ไฮเออร์นะครับผมมาดู ด้านหลังกันเลยครับ ดูรายละเอียดด้านหลังนะครับ รุ่นก็ HR 715 CE ครับผม BL9 นะครับ ส่วนกระแสไฟฟ้าก็ 0.50 แอมแปร์นะครับ น้ำยาก็ R134 ครับผม มาดูวิธี ทำกันเลยครับผม ตัวนี้จะใส่สอนเลยนะครับ เพราะว่ามากับบริษัทก็ทำมาแต่เป็นไม่ได้มีหัวสอนครับ สอนนี้ไว้สำหรับเติมน้ำยานะ ปรับแก๊สก็ปรับไม่ได้เสมอกันนะครับเวลาแบบ เชื่อมมันถึงจะ เสร็จเร็วนะครับ โอเคครับ แล้วก็เอาหาผ้า ชุบน้ำนะครับผมมาเช็ดความร้อนครับ เพราะว่ามันจะ โดนคอมข้างในร้อนมากจัดเกินไปก็ไม่ดีนะครับผม เพราะว่ามันเป็นขดลวดทองแดงอยู่ด้านในนะครับ วิธีดูว่ามัน เชื่อมเสร็จ มีรอยรั่วไหมแล้วก็ต้องใช้กระจกนะครับผม ดูด้านข้างครับ ด้านบนนี้เราเห็นอยู่แล้วนะครับแต่ด้านล่างเราจะไม่เห็นนะครับ เราต้องใช้กระจกส่องดู ครับคือโอเคแล้วครับ รอแวกน้ำยาอย่างเดียวครับผม แวกน้ำยาเข้าเครื่องก่อนที่เราจะแวกเราก็ต้อง แวกลมออกซะก่อนนะครับ ผมก็ได้ จะใช้เครื่องแวกนะครับผม เราก็ใส่หัวสอนเข้าไปเลย ตัวนี้มันก็ยังร้อนอยู่นะครับ เราก็ต้องเช็ดให้มันเย็นก่อน สอนมันจะไม่ละลายนะครับ มันมียาง กันเหมือนหัวจุกรถยนต์เลยครับ สอนรถยนต์เลยครับ แวกลมออกนะครับ สายแดงจะเป็นสายแวกนะครับ สายแดงเป็นสายแวก ส่วนเหลืองจะเป็นดูดนะครับดูดลมออกนะครับผม ดูดลมหรือดูดอากาศแล้วอยู่ใน ของตู้ของคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็เสียบปลั๊ก คอมแวกเลยครับ รอแป๊บ เพราะว่าแวกลมมันต้องรอนิดหนึ่งครับ ก่อนลมจะหมด เวลาแวกลมแล้วก็ต้อง ตัวนี้จะโอเพ่นจะเปิดลมออกจากคอมพิวเตอร์ของตู้นะครับ ก็จะดูดออกครับผมดูสังเกตเข็มนะครับถ้าเข็ม ลงสุดมันก็แปลว่าลมมันหมดครับ ลมอยู่ในเรือ ลมอยู่ในถังหรือลมอยู่ในตู้นะครับมันจะหมดมันจะลดลง เราเวลาเราดูดเราก็ต้องลมผ่านออกมาครับผม เปิดตัวนี้เปิดทิ้งไว้นะครับ ถ้าเข็มนิ่งก็แปลว่าลมหมดแล้วนะครับอยู่ใน ฟองอากาศจะไม่มีแล้วครับอยู่ในตู้นะครับ ถอดครับผม รอแป๊บหนึ่งครับผม
เปิดใจให้กว้างเราจะได้เป็นสุขใจมีแต่ทุกข์เป็นใจคับใจแคบ ต้องลดตัวลงหน่อยมาจับเขาคุยกันจะโกรธกันรักกันก็บอกกันตรงตรง เอาดวงใจของเราใส่ดวงใจของเขา
หลังจากแวกลมเสร็จแล้วนะครับแวกอากาศอยู่ในตู้ออกแล้วเราก็ปลดสายแดงออกเลยนะครับ แล้วก็สายใช้สีน้ำเงินนะครับเป็นสายน้ำยาครับผม น้ำยาเบอร์34นะครับ แล้วก็หมุนเข้าไปเลย โอเคนะครับ เราก็ปล่อยน้ำยาดูที่ น้ำยาเข้าไปนะครับ
ปลั๊กไฟกำลังซ่อมอยู่
ปล่อย อ๋อครับ เปิดน้ำยาแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เปิดที่เจน้ำยานะครับ
โอ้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 ปลั๊กไฟทันได้เสียบอยู่
ต่อไปแล้วก็เสียบปลั๊กคอมพิวเตอร์ของตู้นะครับผม เสียบเข้าไปเลยปลั๊กไฟครับ คอมตัวนี้ทำงานเราก็เริ่มปล่อยเจนะครับ เช็คกระแสด้วยนะครับกระแสแอมป์ 0.5 แอมป์ 0.50 แอมป์ครับ กระแสแอมป์เลยนะครับ ปล่อยเครื่องเข้าเลย น้ำยาเข้าเลยครับ ดูที่ กระแส ดูที่กระแสแอมป์นะครับผม กระแสแอมป์ยังไม่ได้เลยยัง0. ต้อง 0.50 นะครับ รอสักครู่ครับ ครับ50 41 42ปล่อยเข้าอีกครับ ต้อง0.50 นะครับ ครับ แค่นี้ครับจะอยู่ระยะประมาณนี้นะครับผม ครับผม อยู่ประมาณนี้แหละครับ ผนังตู้ดูผนังตู้ก็เริ่มอุ่นๆขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวก็มาดูด้านในครับ ความเย็นเริ่มมาแล้วนะครับความเย็นเริ่มมาแล้วครับผม ครับวิดีโอนี้ก็ เป็นเสร็จสิ้น การเสร็จสมบูรณ์นะครับการซ่อมตู้เย็นเทคนิค เติมน้ำยาและปะช่องฟิตครับผมสวัสดีครับ